หนุ่มคนนี้ถูกเลือกเป็นผู้มีใบหน้าราวงานประติมากรรมมากที่สุดในโลก ต้องบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้นอกจากความสามารถรอบด้านแล้ว อีกสิ่งที่ถูกพูดถึงอยู่บ่อยครั้งก็คือความรวยและความหล่อสำหรับคิมซอกจิน สมาชิกวง BTS นั่นเอง หนุ่มจินถือเป็นอีกคนที่มีใบหน้าหล่อเหลาสมบูรณ์ perfect และได้รับการจัดอันดับอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดประติมากรราเด็กชิก ได้เลือกหนุ่มจิน BTS เป็นชายหนุ่มที่มีใบหน้าราวกับงานประติมากรรมมากที่สุดในโลก ด้วยใบหน้าของจินสมดุลสวยงามสมมาตร สอดรับกับริมฝีปากอิ่มโดดเด่นอย่างดีเยี่ยม เลยทำให้เลือกจินเป็นใบหน้าสุด perfect ในมุมมองตัวเอง เท่านั้นไม่พอแพทย์ศัลยกรรมยังได้เผยเรื่องความงามของจินว่า จินนั้นมีใบหน้าที่ perfect ดูสวยงามไม่ว่าจะมองจากมุมไหน ซึ่งผสานกับคุณลักษณะความงามแบบผู้หญิง และสอดรับกับองศามุมหน้าได้ดีนั่นเอง